โดย เอา มานี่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 เอาเสียเอาเงินมาให้กินข้าวมาเร็วจะกินเฟอวะจะกินเฟอวะเอาเสียเงินให้ เอาลูกบานให้นี่บ่ขอบมุกขอบใจกันจะค้ำเลย
ขอบใจเด้อ
อีหยังก็อีหยังก็บ่ได้ยิน
ขอบใจได้คนละ
มาพี่มาพี่มาพี่มา กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ เอาเนาะมาพบพ้อกันมื้อนี้อยู่บ้านวังคูน อ่าเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเฮาคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะพอดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลุงกลับมา ซื้อที่ซื้อทางให้ทางอ่า ครอบครัวของ น้องสันแม่ลูกซีพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าทาง ผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นนั่นแหละพอดีแหละเมื่อวานนี่เนาะก่อนกลับไปอ่าอ่าห้องพักหม่องอยู่หม่องเซาพอดีพ่อ น้องสาวหลาน้อยพี่น้องเอ้ยอ่านักเรียนนัก อ่าศึกษาอยู่บ้านโพนม่วงพอดีเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นอยากได้ อ่า มักบานเมื่อซั่นว่าเป็นนักกีฬาเตะบานพี่น้องเอ้ยเป็นผู้สาวสำน้อยแต่ว่ามักเตะบานเนาะลุงก็เลยรับปากน้องเพิ่นว่าเออเดี๋ยวลุงสิซื้อมาให้ดอกอีหล่าว่าก็เลยซื้อมาน้องเพิ่นโอ้ยคันบ่ซื้อมามื้อนี้ยันเครียดอยู่พี่น้องเพราะว่าเบิ่งคักแล้ว มาถ่าเอาตั้งแต่อัน ซื้อที่อยู่พุ่นโอ้ยเนาะเอ้า ถือว่าส่งเสริมน้องเพิ่นอ่า ใน การออกกำลังกายเนาะพี่เนาะก็ซื้อมาให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็มาถ่าเอาไปไปโอ้ไปล้มน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงซ้ำบ่จักคั่นน่ะ เอาโอ้ยเนาะเกือบเป็นลมเนาะ เอ้ยเอา สบายดี
สบายดี
โดยโอ้ยเนาะมาถามลูกบาน
โดย
โดยบ่ย่านดำบ่ถามอีหลี
บ่
อ่าน้องนางเอพี่น้องเนาะอ่าพี่ทางนี้บัดที่นี่ เอาสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยโอ้บ่อยากอายก็ได้ดอก อย่าสุย่านไรกล้องหั่นน่ะบ่แม่นตอแม่นแตนเนาะล่ะเนาะเอาสบายดีนะลูกล่ะ ทูจ้าดู เอ้าทางนี้ก็ย่านคือกันบ่ซั่นน่ะ <laughs> เออมากันสามคนบ่ลูก
มาห้าคน เขาใช้ไปซื้อน้ำมันรถเขาน้ำมันเบิด
อ๋อไปซื้อน้ำมันรถน้ำมันรถเบิดเออกินข้าวเที่ยงแล้วบ่จังแลนมาหาเนี่ยนะ ฮะ
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วบ่
เลย
บ่แม่นหยังได้เป็นห่วงนะนี่น่ะ
กินต้มมีคือเก่า
ยังบ่ทันได้กิน ต้องมีคือเก่า โพดโผเห็นว่าก็ได้ กินไวๆใหญ่ไวๆอ่า เป็นลูกสาวกก
โดย
โดยเออพ่อกับแม่เฮ็ดเวียกหยังนะ
พ่อแปลงรถแม่เสริมสวย
พ่อแปลงรถแม่เสริมสวยอุ้ยลูกสาวเสริมสวย เออ นี่ก็พ่อตำรวจแม่ทหารนี่ ลุงมาอยากใกล้ไปไหนได้ อ่าบ่ค่อยถือกับราชการ <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกเออถือคือเก่าคือเดิมเอาอ้ายการกุศล เพิ่นก็เป็นเจ้าหน้าที่ก็ถูกต้องกันอยู่แล้วนั่นล่ะเนาะ
โดย
พอดีมื้อนี้อ่าทางบ่าวมา อ่า
เรียกเขามา
ซื้อ ที่ซื้อทางให้ทางอันนี้แหละอันนี้เพิ่นเจาะน้ำเจาะในน้ำแน่พุ่นป้ามีแต่คนงามๆมื้อนี้มา โอ้ย
ใส่ชุดกีฬามา
พุ่นใส่สุดกีฬามา เออมื้อนี้สิเตะบานบ่
โดย
เดี๋ยวอ่าขออนุญาตถามแน่ อ่าอีหล่าเป็นแท้อันทีมอันว่าอันเป็น เอฟ ซี ทีมไหนลูกล่ะ
แมนยู
แมนยู
โดย
แม่นบ่เนาะบ่แม่นเตรียมมาแล้วบ่เนาะนี่นะ
อยู่ที่แมนยูอยู่แต่
ฮะ
อยู่โดดแล้ว
อยู่โดนแล้ว
โดย
มักบ่มักบ่มักแบบใด
มักทีมแมนยูหลาย
เอาเอา อ่าขอขอชื่อนักเตะแบบนักเตะแบบอีหล่าแบบมักเลยน่ะชื่อนักเตะของแมนยู
ลิเวอร์พูล
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
บ่ผิด บ่ผิดลูก
โอ้ยบ่แม่นแล้วมาที่นี่เนาะเออเอาเอาแบบแบบแบบอ่าแบบแบบ อ่าแบบ นักเตะแบบแบบอีหล่าแบบว่าเห็นแล้วแบบเออจำได้อย่างสินะแบบอ่าแบบ อันนี้ได้นะ เอา นักนักนักเตะแบบ ตัวเก่าๆของแมนยูเลยน่ะแบบแบบอีหล่ามากเลย
ลืมแล้ว
ชื่อชื่อหยัง ฮะแบบแบบมากสุดเลยน่ะแบบแบบเอ้ยแบบว้าวชื่อนี่มาแม่นแฟนตัวยงของแมนยูเลยน่ะแบบ อันนี้เลยน่ะ เอาคิดมาซื้อหนึ่งซื้อหยัง
ลืม
ฮะ ซื้อหยังก็ เอา จำบ่ได้
เลย
อ่าบ่ได้เด้มีรางวัลเด้อยู่ในรถฮะ เอาอีหลี ซื้อมาพร้อมได้มื้อนี้น่ะอ่ามันทีมที่เบ้ามักแบบสุดใจเลย แมนยูนั่นแหละมันมันต้องมีซื้อนักเตะที่แบบว่า ตัวที่ที่แบบว่าเฮ้ยเอิ้นซื้อนี้มาเลยไผกะย่านจังซี่นะ อ่าคิดออกบ่คิดออกว่ามีซื้อหยังเนี่ย
โรนัลโดโรนัลโด
โรนัลโดโรนัลโดเราได้ย้ายไปหลายทีมแล้วนะเราบ่ได้แข่งสตาร์ทอยู่แมนยู อ่าเออ คิดมาซื้อหนึ่งลูกละ
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว โอ้ยนอ เฮ้ยสิได้อยู่บ่เนาะบาดทีนี้เนาะเสื้อบาดทีนี้นะ เอาอยู่บ่เสื้อ
เอา
ฮะ
เอา
เอา เออเอาบ่ซั่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าลูกบานบ่าวซื้อมาสองลูกผู้นั้นมื้อนี้ได้ คันตอบบ่ถึงนี่ให้ลูกเดียวพ่อเอาบ่
เอา
ฮะ
ลูกเดียวก็เอา
ลูกเดียวก็เอา โอ้ยนอ อ่าพี่น้องเอ้ยน้องหล่าเพิ่นอ่าเป็นแฟนแมนยูทีมเดียวกันกับลุงเลยตัวนี้นี่ยังบ่มั่นใจว่าแม่นหรือบ่แม่นแฟนแมนยูนี่แต่ว่า ตัวนี้นี่แม่นเลยตัวนี้น่ะ ใส่ละ
มันอยู่
นี่ นี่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  อ่าตัวนี้นี่บ่บอกก็ฮู้เลยพี่น้องเนาะอ่า อ่าโลโก้บังดูโลโก้ดูโลโก้ดู โลโก้อ่านั่นแหละถึกแหละพี่น้องเอ้ยอ่า อีหล่ากับแมนยูคือกัน
เลย
โอ้ในทีมนี่ทีมมักทีมทีมเดียวกันบ่
เลยเลย
โอ้แต่ว่าเสียดายได้มั้ยนะซื้อมาตัวเดียวไอ้คิดว่าสิถามเบิดทุกคนแล้ว อันนี้โอ้คันฮู้ว่าทีมเดียวกันสิไอ้ซื้อมาหกโตเลยหกสุดเลยมั้ยนี่นะ ซื้อมาชุดเดียวก่อนหอมปากหอมคอ อืมเอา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 ลูกสุดบานนี่อ่าโมเมนลูกสุดบานมันว่าลูกบาน อ่าเดี๋ยวบ้าสิมอบให้ อ่า สองลูกเลยเนาะ ตะกร้ามันขึ้นมาเอาอีหล่ะอ่ะ อ่าตัวพี่น้องเอ้ยน้องสลาอ่าน้อง เอ
เลย
โดย เอาแบบเอาแบบร่วมมาหรือว่าเอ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 าไว้ผู้เดียวลูกนึงเอาอ่าทีมลูกนึง เอาแบบไหน ฮะ
เอารวมลูกหนึ่งแน่
เอาร่วมลูกนึง
เลย
แล้วเก็บไว้ลูกนึง อืม เอาร่วมสองเลยไปไหนเหรอเอาเตะที่ละสองลูกรอดมันจะบริญาตกัน เอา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 โอเคโอเคเดี๋ยว อ่า สีเอาให้ลงมาแต่รถดีกว่า อ่าเบิดสุคนนะนะ แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นตกลงราคาเอ่อจ่ายค่าไถ มาลุยเลยพุ่นนะอ่ะเนาะ โอ้เนาะ อ่ะอีหล่าอ่ะ อันนี้ อยากให้ใหญ่ไว้มากันจะคนก็หกคนบ่ อ่ะคนละกอง
ขอบใจเด้อ
โดย อันนี้คือนุ่ม อ่าอะไรกะ ลูกบาน
เลยขอบใจเด้อ
โดยลูกเดียวพอเอาสองลูกเลย
ขอบใจเด้อ
เอาหมูคือยืนอยู่พุ่นเนี่ยคือพวกเข้ามาน้ำกันแน่ อ่าไผ่บ่ไผ่อยากอายนะพี่น้องเอ้ยบ่มีพิเศษดอกอันนี้คือของส่วนรวม อันนี้คือของส่วนโตว่าที่นี่นะ เอา เอาลองมึงดูอ่ามักบ่สีนี่มักบ่มักสีบัวบ่
มาอยู่
มักอยู่บ่ อ่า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  มักแม่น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 ทีมนี้บ่แม่นทีมนี้บ่ แม่นบ่ เบิ่งดูเบิ่งดูใส่ได้บ่สำนี่นะ
ใส่ได้
ฮะ ใส่ได้ ได้หรือบ่ได้
ได้สมชุดกีฬาที่อาจารย์สั่งให้
ฮะ พอดีพอดีงามบ่พอดีงามบ่ เออ ฮะ เอามันมีมันมีเขียนบอกเหรอ
เอาไม่เนี่ย แท้แพ้เงินหยวน
เอามาวันนี้มามาเห็นเลยว่ายิ้มออกเลยได้บ่บ่บ่ได้นี่โอ้ยโดยโดยเอาอันนี้ส่งมันลูกอ่ะอ่ะเป็นสุดนะลูกเด้อ อ่าผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวก็ตกใจแล้วลอยเอ้ยบัดทีนี้รักแท้แพ้เงินหยวนพี่น้องเอาอ่าใส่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 พื้ให้เบิ่งดูพื้พื้ให้บ่าวเบิ่งแน่ บ่าวซื้อแม่ก็บ่าวบ่ได้เบิ่งอ่ะปี๊บพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าได้อยู่ดอกนั่นล่ะเนาะ อ่าช่วงนี้กำลังมาแห้งเงินหยวนพี่น้องเงินหยวนกำลังมาแห้งมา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 ขึ้นมาพี่มาบ่าวสิขอถ่ายรูปเลยแล้วจับลูกบกบานแล้ว อืม มาเร็วลูกหลานเร็วพวกมันสนิควันเร็ว มาขึ้นมาบนสุคนเลยมาขึ้นมาบนสุคนเลย อ่า ลงจากรถมาไปลงจากรถมา อ่ามาจับลูกบานมามามาถ่ายขอถ่ายรูปในบาทหนึ่งเร็ว อันนี้น้องเพิ่นอ่ามักเตะบานพี่น้องเอ้ยอันทีม ยับมายับมาลอยมาแล้วยับมาพี่ มายืนยืนยืนใกล้ๆกันมาล่ะมา มาพี่มามาพี่ทางนี้นะเจ้าน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
กลางไม่อยู่กลางอะไรไม่อยู่กลางอะไรเออ
โดยเอออ่ะโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวอันบ่าวขออนุญาตยิ้มงามๆเด้อยิ้มงามๆเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกล้องพี่ลูก
ไอ้นี่ไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่
เอาธรรมดาเอออ่าเออนั่นแหละนั่นแหละเออ เออหนึ่งสองสาม ขอบชื่อหลายๆอยากอายเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า ฮะ กินข้าวกินน้ำเลยเด้อ โดยเกือบไม่ลืมเลยนี่นะเนาะ เออสิเมื่อแล้วบ่บัดนี้ ฮะสิเมื่อละ
คุณจะเป็นจังได
เอาพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้ลูกบานเรียบร้อยมื้อแรงนี่ลงลุยเลยบ่มื้อแรงนี่นะ
เลย
โอ้สิใส่ลงไปเตะได้อยู่บ่นี่รักแท้แพ้เงินหยวนนี่ <laughs> เอาแต่สิเฮ็ดนะเพียงเนาะอ่าโดย พากันกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่ ยัง เอา ทางนี้อ้ายเพิ่นกำลังไถอันอันนี้อยู่พี่น้องพอดีน้องเพิ่นมาเอาลูกบานลุงก็ซื้อลูกบานมาให้น้องเพิ่น เอาโอเคมีว่าเงินกินข้าวนะ กันจะคนนี่ ชวนลายนี่เผลอถ้วยนึงเท่าไหร่เผลอถ้วยนึงเท่าไหร่
ห้า ข้าวห้าพัน
คนหนึ่งสิบห้าคนหนึ่งเศร้าห้า
ห้า ห้า ห้าเป็น ไม่ได้ไปกินหลายมื้อ
<laughs> ลูกบานนี่ลูกบานนี่เบิดแล้วสี่แสน อ่า ลูกละสองแสนเศร้าแต่ว่าบ่าวต่อน้ำเพิ่นเพิ่นขายลูกละสองแสน อ่าอ๋อพี่น้องไปพุ่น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  เอา เอามือเดียวเลยมือนี่พี่น้องเอามันนี่เลย อ่า เบิดกระเป๋าพอดีเลยละมึงเบิ่งทรงละมือนี้นะ โอ้ย เอา มานี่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 เอาเสียเอาเงินไปให้กินข้าวมาเร็ว กินเฟอวะจะกินเฟอวะเอาเสียเงินให้
จ้า
เอาลูกบานให้นี่บ่ขอบมุกขอบใจกันจะค้ำเลย
ขอบใจเด้อ
อีหยังก็อีหยังก็บ่ได้ยิน
ขอบใจได้คนละ
มาพี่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  มาพี่ เอ้ย
นะครับ
พี่น้องเอ้ย
ลงคลิป ไม่ได้เพื่ออวดนะครับ
อ่า
อยากจะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลอยเอ้ย อืม ใส่และวะที่นี่ เบาหรือเบาหรือบ่เบา เอ้า
สบายเต้เลยเลย
อืม เอา ซื้อบานให้พร้อมแต่ก็ซื้ออ่า อ่า อันนี้ แสนสิบห้าพันพ่อว่าสักสิบหกคนหั่นน่ะ บ่ว่าน้อยๆสิกินหลายแท้
กินหลาย
ฮะ
กินหลาย
กินหลาย เฮ้โดยยังไม่ทันกินข้าวจากคนเลยบ่ บ่
ลงเหียนนานนะ
เอ่อ สิพากันไปกินหยังถามก่อน
เฝอ
กินตำมี่บ่
บ่ กินข้าว
กินข้าว เอาอันนี้บ่าวเอาไปให้กินข้าวเที่ยงเพราะว่าน้องเพิ่นอ่ายังไม่ทันกินข้าวเที่ยงพี่น้องมาเอาลูกบานก่อน ผู้สาวสำน้อยสนับสนุนนะว่า น้องๆเพิ่นให้เป็นนักกีฬา อ่า ใหญ่มากเพื่อเป็นแพทย์เป็นหมอเพราะได้สักยาให้ลุงแน่ <laughs> โดยไอ้ล่ะอะ
ขอบใจเด้อ
โดย อ่า อย่าบอกได้ว่าไปเล่นการพนันไปเตะบานแข่งกันเสียเงินให้กับเจ้าได้อ่าโดย เอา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 โดย เอา ชื่อเจ้าว่าอย่างกันบ่ขอบบุญขอบคุณอ้ายจะค้ำเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
ขอบใจเด้อ
เลยอ่าโอเคใช่ล่ะไปหากินข้าวกินน้ำกันไปลูกปะ
ขอบใจเด้อ
โดย เอาพี่น้องเอ้ยมาต่อพี่เลยบาทที่นี่อ่าจ้างเพิ่นนั่นว่า มาไถ ไถอันมา อ่าเลินให้ทาง อ่าทางน้อง ไอ้ สั้น อ่าตัว อ่า โดยสบายดีอ่าเอาน้องติดไม้ให้อ้ายเนี่ยอันนี้นี่คือเจ้าเจ้าบ่มักหม่องใดเจ้าอันนี้หม่องใดแต่เจ้าบ่พอใจหม่องใดแต่เจ้าเจ้าบอกเพิ่นเอาเด้อนางเด้อ
โดย
พอเฮาได้จ้างเพิ่นมาแล้วเฮาต้องเฮาต้องบอกเพิ่นเลย
โดย
ว่ามันตกราคาสอง สองล้านสามพี่น้องลุงศรีว่าอ่าจ้างเฮ็ดมื้อนี้มีห้องมีอ่าเจาะน้ำเนาะนางเนาะแล้วก็มีอันว่าอ่าจ้างเพิ่นไทยอันนี้น้ำแน่พี่น้องสองล้านสามกับหกล้านแปดล้านจ่ายไปแล้วนี่ก็โอ้แปดล้านปลายเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยจักเออเนาะอ่าเดี๋ยวลุงสิเบิ่งไล่เบิ่งเงินผู้ใหญ่เพิ่นนั้นว่าอ่าเอาให้มาว่ามันสิยังเหลือเท่าไรพี่น้องเนาะอ่า
โดย โดย โดย
อันนี้ก็สิ่งสำคัญก็คือมันดีตรงที่ว่าเฮาบ่ได้ขุดเลยไทยเลยเนาะเนาะ
โดย
อ่าสั่นเนาะ
โดย
ดีใจบ่น้องดีใจบ่
ดีใจแหละ
ไวบ่
ไว
เออ
ไม่ได้กินข้าวเลยแต่เช้านี้
ยังไม่ได้กินข้าวอยู่เป็นยังคือบ่กินข้าวนั่นน่ะ
โดย มันเป็นอิ่มเลย
ฮะ
มันเป็นอิ่มเลยบ่คิดจะกินข้าวเลย
เป็นอิ่มเลยบ่คิดจะกินข้าว
โดย ดีใจหลาย
เอ ออันนี้ก็คือเพิ่นอันโพนน่ะเพิ่นตำออกบ่ได้เลยโพนเด้อ
โดย
อ่าโพนเพิ่นตำออกบ่เลยอันเรื่องเรื่องไฟนั่นเจ้าขอกับแม่เจ้ามาก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวขึ้นมาเที่ยวหน้าอันนี้เพิ่นเพิ่นเจาะให้เฮาแล้วนั่นเจ้าก็ปิดไปก่อน
โดย
อ่าเพราะว่าสายไฟยังบ่มีเนาะ
โดย
ก็ถ้าเป็นไปได้นั่นอ่าเจ้าพุกตูบมาให้อันมาชวนกันกับผัวเจ้านะมาพุกตูบอยู่ก่อนมาอยู่ดินเฮาเองบัดนี้นะมันไถออกมาเนี่ยก็บ่มีเป็นไรแล้วกินนั่นว่าผุยไอ้อย่างนั้นเพิ่น
โดย โดย
<laughs> กินผุยหลายพี่น้องเอ้ยว่าไงผุยอินทรีย์ผุยอินทรีย์โอ้ยอันนี้คือ
<laughs> งามได้เขาดุดนี่แหละ
ฮะ
งาม
อ่าเคยคิดว่าสัตว์ว่าสิมี
บ่เคย
ฮะ
บ่เคยจะคิดว่าจะได้แบบนี้
บ่เคยคิดเลยว่าสิได้แบบนี้เอ
โดย
อโดยโดยมันก็บ่เคยคิดถ้าตัวใดนั่นเฮาให้เพิ่นไถออกเบิดเลยน้องเอ้ย
ให้เขาไทยเอ็นต่ำๆแบบนี้
โดยแม่นให้ไถโพนนั่นก็ให้เพิ่นไถออก
โดย
เพราะว่ามันมันอันนี้แหละพอเฮาได้จ้างเพิ่นแล้วนะเพราะว่าหม้องใดมันบ่งามหม้องใดอันนี้เฮาก็ติเอาโดยอ่าเเอาคุณน้องๆก็มาถ่ามาเบิ่งเซลๆอยู่เนาะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว้า อ่า บุกเต็มที่เลย เลย เอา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  เอาสั้น กลางสั้นนั่นอันว่าเดียว
โดย
ตอนแรกนี่ลุงเข้ามาเลยน้องเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่าคำๆจะน้อยนี่ลุงเข้ามาเพราะว่าลุงสีเข่าอันออกไปอันว่าอ่ากินข้าวกินน้ำก่อน
โดย
เดี๋ยวประมาณนั้นเดี๋ยวลุงสิมาจ่ายค่าน้ำแล้วก็ค่ารถไถ
โดย
อ่าเรื่อง อ่าพุกตุกพุกแค่เรื่องสังกะสงกะสีเรื่องสายฟงสายไฟเขาจังว่ากันอีกทีนึงเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวลุงสิเข้ามาใหม่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นปาดลงปาดลงไปแม่นแล้วเพิ่นสิไถทิ่มมาที่นี่ อ่า มองใดมองใดมันมองใดมันลุกมันหยังก็เฮาให้เพิ่นปรับใส่เด้อน้องเด้อ
โดย
บอกเพิ่นเอาติเพิ่นเอาบอกว่าแนวนี้เฮาอยากให้มา อ้ายเอาลงให้เฮาแน่อันนี้เฮาแน่บอกผัวเจ้าแล้วก็
โดย
อ่าอันนี้แหละผู้ที่ ที่เจ้าสิอยู่หั่นน่ะเนาะ
โดย
อ่าอ่าแนวใดตัวที่มันนั่นน่ะ โอ้ฟ้าพี่น้องเอ้ยพี่ลึกดีดอก อ่า อ๋อโต บาท ถ้าง่ายเพิ่นก็จอดอันนี้กินข้าวอยู่เนาะ
โดย
อ่าแล้วยังให้เพิ่นกินมื้อนี้นะ
ปองปลาชีปองและไข่สิบหน่วย
โดย ไข่สิบหน่วยพุ่นนะ
แล้วตำ โดย
เออตำแจวน้ำแน่ เอ
โดย
อโดยโดยโดย อ่า เพิ่นไทยออกแล้วก็ใครแน่พี่น้องเอ้ยผู้อินซีกินบ่ค่อยมีปานใดแน่แล้วว่ะนี่
<laughs>
อืม อันว่านี่เด้อสั่นเด้อให้เพิ่นปรับลงมาทางนี้เด้อน้องเด้อให้เพิ่นตำออกไปไกลๆนี่เติบแน่นะแล้ว
โดย โดย ให้เราดึงออกอีกบาทหนึ่งให้ออกใหม่เหมือน
น้อย น้อย อ่าให้ไม้นี่ให้มันเอาให้เพิ่นเอาออกให้เฮาให้มันออกเบิดแน่นะหากไม้หากตอกนะ
โดย โดย
อ่าบอกเพิ่นนำนะ ป้าพี่น้องเอ้ยแบบว่า อ่า เนาะกินข้าวกินน้ำจังหน่อยค่ำๆจังหน่อยเดี๋ยวอ้ายมา
โดย
อีกเทื่อนึง พอมื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องมานี่ก็แต่เช้าผู้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ อ้าโธ่ โดยโดย เออเพิ่นไถลงมาทั้งรุมนี่แหละนี่เพิ่นกวดลงมาทั้งรุมให้มันเพียงกัน บอกเพิ่นมาหม่องนี้มันโกนมันหยังเฮาก็บอกเพิ่นเด้อ
โดย
อ่าชุเจ้าอะไรเบิ่งเอาเอง มักหม่องใดบ่มักหม่องใดก็บอกเพิ่น
โดย โดย
อีหล่าเอ้ย มาพี่ลูกหลามันฮ้อนแดดมานั่งยังหั่นน่ะมันฮ้อนแดดมานั่งพี่ เออ น้องๆเพิ่น บ่ค่อยเห็นรถรุดมาไทยนี่เนาะ
โดย
อ่า โอ้ย เอ้านะน้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มามอบบอกบานให้น้องๆเพิ่นอ่ะโอเคสั้นๆนั้นสบายดีพี่น้องเนี่ยน้องล่ะ
สวัสดี
โดยอ่าเนาะ
เพื่อเรากินข้าวคุณนะ
เอาพี่น้องเอ้ยโดยอันว่าทางพุ่นกำลังกินข้าวบัดทางนี้บัดไทยหน้าบัดทันไทยเลินบัดที่นี่เนาะ โอ้ ไวบ่มีตู้ไวบ่ ไวเนาะเฮ็ดจวดจ้าทันใจด้วยนะ เงินบ่มีก็ติดติดหนี้เอา <laughs> พี่น้องเอ้ยอยากให้น้องเพิ่นภายในมือเดียวพี่น้องขึ้นมาเมื่อวานนี่ก็ขึ้นมาล้มกันมื้อนี้มาจัดการเลยมื้อนี้เจาะน้ำไถลุดอ่ะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องอ่าจ้างธงจ้างไทยเนาะพี่น้องแล้วก็อันซื้ออุปกรณ์อ่าการกีฬาหรือว่าหมักบานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาให้น้องเพิ่นอ่าเตะบานเนาะพี่น้องเนาะน้องเพิ่นก็ขออ่าอยากได้หมักบานลุงก็ซื้อมาให้น้องเพิ่นมูลค่าก็อ่าสี่แสนกีบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าให้น้องเพิ่นไปกินข้าวเมื่อกี้แสนกับสิบห้าพันกีบอ่าลุงก็อ่าลุงต้นซาดน้องก็ขี่มาเอาแต่ในเมืองผู้พี่น้องอ่าเพิ่นอ่าขี่มาเอาอยู่พี่เนาะนี่ก็เงินที่ซื้อมาก็เป็นเงินแม่ใหญ่ใจดีทางอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่ธิดากับพ่อสิมเฮานี่แหละพี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณบุญกุศลครั้งนี้ก็ขอให้อ่าพ่อกับแม่อ่ามีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานร่ำๆรวยๆเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเนาะอ่าสิ่งใดอ่าแนวใดที่อ่าพ่อกับแม่ได้ทำหรือว่าได้ลูกให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้พ่อกับแม่ประสบความสำเร็จกลับขึ้นไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าไปหาแม่แสนเท่าหมื่นเท่าเด้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอตัวไปก่อนพี่น้องเนาะบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ